สวัสดีจ้า เพื่อนๆมื้อนี้แม่ติ๋มสิมาเฮ็ดหมูแดดเดียวจ้า หมูแดดเดียวสูตรแม่ติ๋มเนาะค่ะเนาะ เอาซื้อหมูมางามๆกับเพื่อนๆหมูสวยมากหมูเนื้อแดงนะคะเนาะ เดี๋ยวนี้หมูก็บ่แพงนะคะโลละ โลละร้อยยี่สิบบาท ถูกดีค่ะซื้ออยู่ห้าง นี่ก็สิมาเฮ็ดหมูแดดเดียวนะคะซื้อมาหลายอย่างนะอันนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อสันนี่ค่ะสันหมูร้อยสามสิบกว่าบาท เนื้อสันนี่งามค่ะเนื้อสันแต่เอามาไว้แต่ เฮ็ดผัดเนาะค่ะเนาะ ทำผัดเนื้อสันสวยมากเลยค่ะสันล้วนๆนี่ นี่ค่ะ ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนมื้อนี้แม่ติ๋มสิมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวนะคะ นี่พาเพื่อนๆมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวหอมๆหมูแดดเดียวนะคะ นี่เนื้อสันนะคะเนาะ สวัสดีนะคะสวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ติ๋มบ้านสวน ค่ะ สิมาเฮ็ดหมูแดดเดียวนะคะเพื่อนๆเฮาสิมาเฮาสิมาหั่นกันก่อนอันดับแรกหั่นเนาะค่ะเนื้องามๆเป็นหมูนะคะเป็นหมู มาหั่น แดดมันจ้าอยู่มื้อนี้ก็อยากจะเฮ็ดนะคะเนาะ เอาเก็บไว้กินโดนเวลา กรีดยางนะคะเวลากรีดยางมาแม่ติ๋มก็สิมีความรู้สึกว่าเออมันเฮ็ดกับข้าวรีบเร่ง ก็เลยสิเฮ็ดหมูแดดเดียวไว้จ้ะ อันดับแรกเฮาก็หั่นให้มัน ชิ้นยาวๆนะคะเนาะ หมูซื้อมาจาก ห้าง เฮ็ดกินได้ง่ายๆเลยค่ะเฮ็ดกินได้ง่ายๆเลย เฮ็ดชิ้นยาวๆเฮ็ด ตำกระเทียม พริกไทยใส่แล้วก็คลุกเข้ากัน ใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็ถนอมอาหารไว้เนาะค่ะเนาะเอาไว้กินโดน แต่เฮาเอาหมูไว้เฮาก็สิผัดแต่ทอดก็ผัด แต่เฮาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวไว้นี่เฮาจะได้กินโดนนะคะเนาะ เนื้องามค่ะ เนื้อหมูนะคะ มีดคมมากเลย ปาดหมูจวดๆ สูตรของแม่ติ๋มเองนะคะ สูตรไผสูตรมันนะจ๊ะ หั่นเป็นชิ้นๆ แซ่บด้วยกับหมูแดดเดียวผู้ใดก็มักเนาะค่ะเนาะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆทอดเฮ็ดตอนงามๆเลยค่ะเฮ็ดตอนซ้ำนี่เลยจ้ะ ก่อนที่จะหมักนะคะ ก็เลยมาเฮ็ดเป็น ชิ้นก่อน เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะเนาะ อย่าเฮ็ดน้อยเกินไปแล้วก็อย่าเฮ็ดหนา เฮ็ดพอดีพองามนะคะ พวกคนอาจจะทอดก็ได้ผู้มักปิ้งก็ได้จ้ะ ทอดหอมๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆหรือจะเป็นข้าวสวยก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่เขามาชมนะคะแม่ติ๋มเฮ็ดมื้อนี้ เช้านี้ตื่นขึ้นมาก็คือ หั่นเนื้อไว้ก่อนจ้ะ หั่นเป็นชิ้นเป็น นี่ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่เขามารับชมด้วยจ้า สูตรแม่ติ๋มเองนะคะ ต่อไปแม่ติ๋มก็จะทำนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็หั่นไว้ก่อนนะคะ เนื้องามๆทั้งนั้นเลย ซื้อมาทั้งหมดสี่ร้อยกว่าบาทนะคะเอามาเฮ็ดได้กินดน แล้วก็หมักหมักค่ะหมักหมัก หมูหมูที่เป็นไอ สันในนะคะสันใน นี่คือนี่คือสันในมันนะคะนะสันในมันนี่แม่ติ๋มเจียวมาไว้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวจ้ะมันมันมัน มันบ่เหนียวนะคะ มันไม่เหนียว เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าบ้านแม่ติ๋มกินก๋วยเตี๋ยวประจำก๋วยเตี๋ยวหมูเนื้อสดๆสวยๆวันนี้จะทำ ซื้อมา สองโลนะคะสองโลกว่ากับสามโลนะคะเอามาไว้แต่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน ถุงหนึ่งนะคะเนาะ ซื้อหมูซื้อไก่มาไว้นะคะไว้กินเนื่องจากบ้านสวนแต่อยู่ในสวนยางนะคะ วันนี้แม่ติ๋มก็จะมาเฮ็ด ชิ้น วิธีการหมักจั่งใด แต่ตอนนี้ก็คือเฮ็ด เป็นชิ้นไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้บางคนก็จะเฮ็ดแหนมนี่ค่ะแหนมหมู เป็นแหนม เฮ็ดเป็นชิ้นงามๆแล้วกันเนาะ ชิ้นสวยๆงามๆ ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนคือทำทำทุกอย่างนะคะ <laughs> ทำได้ทุกอย่าง มื้อนี้ก็ตื่นขึ้นมาก็ต้องเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ แต่ต้อง หั่นเนื้อไว้ก่อน หั่นหมูไว้ก่อน ทำชิ้นสวยๆอย่าเฮ็ดน้อยเกินเหตุแล้วก็อย่าเฮ็ดใหญ่เกินเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดพอดีพองาม เพื่อนๆมักบ่จ้า มากิน เนื้อแดดเดียวหรือว่าหมูแดดเดียวบ่จ้า บางครั้งแม่ติ๋มก็ไปซื้อ เนื้อมาเฮ็ดนะคะ วันนี้ทำหมูนะคะทำหมูแดดเดียว ถ้าเราไปซื้อเขาเนะเนาะ มีความรู้สึกว่ามันแพง มันได้หน่อย เฮาเฮ็ดกินเองนะคะเฮาก็ปรุงได้เต็มที่ค่ะเฮาหมักเนื้อให้สวยๆงามๆหมักให้มันได้ รส ดีใส่ สุดๆเลยค่ะ นัวๆแซ่บๆ ถนอมอาหารไว้กินโดนค่ะ คลิปนี้ก็ หั่นเนื้อเนาะค่ะเนาะหั่น เอาแต่เนื้อเนื้อนะคะ มีดคมมาก คันหนาพึดคักหลายมันก็มันก็แห้ง มันบ่แห้งนะคะมันสิเป็น บ่แห้งมันสิเป็นอับๆ เอาพอดีพองาม ทำหมูแดดเดียวหมูทอดกระเทียม ทำหลายๆแบบค่ะ เงินมาเฮาก็ต้องเอาหมูมาหั่นซะก่อนเนาะค่ะเนาะ หั่นหมูเสร็จแล้วแม่ติ๋มก็จะได้ไปขายยาง ทำอาหารเสร็จนั่นแหละค่ะ หั่นหมูเสร็จหมักหมูไว้เรียบร้อยแดดออกแดดออก แดดจ้าๆนี่เอาจังเอาไปตากจ้ะ เราจะเอาแต่ชิ้นยาวๆนะคะอันที่เป็นกระหลอกเลยเราจะว่าเอา เฮาถนอมอาหารไว้กินโดนเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็เอามาใส่ตู้เย็นไว้ อยากจะกินตอนไหนก็เอามาทอดกินเลยจ้า ถ้าเราจะไปซื้อสำเร็จรูปเราได้กินคาบเดียว โลละร้อยก็บาทหนึ่งค่ะ ร้อยยี่สิบบาท ถูกมากเลย ถูกมากเลย อากาศมื้อนี้ครึ้มนะคะครึ้มครึ้มมากเลยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เสร็จเรียบร้อย อันนี้หมูนะคะ หมูสวยๆ ไม่ทำเยอะหรอกค่ะทำเฮ็ดเฮ็ดกินแต่ซ้ำนี่แหละค่ะเฮาเหมือนเฮาก็เฮ็ดใหม่ นี่คือจะถนอมอาหารนะคะแล้วต่อไปแม่ติ๋มจะเอาไปปรุงนะคะ ปรุงหมักใส่เครื่องนะคะหมักใส่เครื่องแล้วก็ เอาไปตากนะคะ ตอนนี้หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะเฮาก็หมักใส่เกลือใส่หยัง นัวๆนะคะ แล้วแม่ติ๋มก็จะ เอามาทำมาทอดให้เพื่อนๆนะคะ จะกินด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เขามาเบิ่งแม่ติ๋มมื้อนี้จะหั่นเนื้อเฮ็ดเนื้อแดดเดียว ขอบคุณนะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มนำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า